สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเพื่อน สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ประจำวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับ สูตรการคิดการคำนวณนี้นะครับ คิดย้อนหลังให้ดู สามสี่ งวดนะครับ สี่ งวดด้วยกันนะครับ เริ่มจากงวดนี้นะครับที่ออก ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ เป็นต้นไปนะครับ ใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นนะครับ อีกหลักหนึ่งใช้ หลักหมื่นบวกหลักร้อยบวกหลักสิบบวกด้วยสี่นะครับห้าบวกเจ็ดนะครับสิบสาม นะครับ ก็จะได้เลขสาม และเลขสี่นะครับ เจ็ดบวกสี่บวกสี่บวกสี่นะครับสี่ สาม สิบสองนะครับบวกเจ็ดเป็นสิบเก้านะครับ ได้เลขเก้านะครับ เลขศูนย์ เลขหนึ่งนะครับ เลขที่เข้านะครับ เลขสี่กับเลขเก้านะครับเข้า นะครับ สี่บวกแปดสิบสองนะครับได้เลขสอง เลขสาม แปดบวกแปด บวกสี่บวกหกนะครับ แปดบวกแปดบวกสี่บวกสี่นะครับขออภัย ได้ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะครับ ได้เลขสี่ เลขห้า เลขหกนะครับเลขที่ได้นะครับสองกับ ห้านะครับ แปดบวกศูนย์นะครับได้แปด ได้เลขเก้า ศูนย์ บวกห้า บวกสองแล้วก็บวกสี่นะครับ ได้สิบเอ็ดนะครับได้หนึ่งกับสอง และสามนะครับ เลขที่ได้นะครับสองกับแปด สองกับแปด นะครับเข้างวดนี้ ห้าบวกหนึ่งนะครับได้หกและเจ็ด หนึ่ง บวกแปดบวกเจ็ดบวกสี่นะครับ ได้ยี่สิบ หนึ่งบวก แปดบวกเจ็ดบวกสี่นะครับได้เท่ากับยี่สิบ ได้เลขศูนย์นะครับเลขหนึ่ง เลขสอง นะครับเลขที่เข้านะครับหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ด งวดต่อไปนะครับออกวันที่สี่นะครับสามบวกหนึ่งนะครับได้สี่กับห้า หนึ่ง บวกหก บวกเจ็ด หนึ่งบวกหกบวกหนึ่งนะครับแล้วก็บวกสี่นะครับ ได้สิบสองนะครับก็จะได้เลขสอง สาม สี่ นะครับ เลขที่ได้นะครับสี่สอง สี่สาม สี่สี่ ห้าสอง ห้าสามนะครับห้าสี่ นะครับชอบสี่หรือชอบห้าก็จัดนะครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับ